สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็พบกับแหล่ ซวดลวดคนเก่านะคะ มื้อนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศเก็บภายในงาน
มายืมก่อน มายืมก่อน
ถ่ายก็ว่าเข้าห้องน้ำ
มาคนละถ่ายพ่อ จ้า
ได้บ่น่ะ
ครับพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานค่ะ โอ้ บรรยากาศหลังเวทีค่ะ <laughs> ภายในงานพะนะ แม่นผู้ใดมานอนอยู่นี่ โถ
ตาดอกฟ้า
เพิ่นมานอนโดยเฉพาะติหรือจังใด
ใส่ฟิลเตอร์บ่จ้า
บ่ได้ใส่จ้า
คิวก็บ่มี หีบหนีเลยจ้ะ
เป็นจังไดจ้า
จ้า คันบ่ใส่ฟิลเตอร์
ไม่เป็นยังไงคะ กิจกรรม กิจการขายหมู
อุ้ย หลุดอีกแล้ว กิจการขายหมูก็ไปได้สวยค่ะ
เออ
เพียงแต่ว่าไม่มีหมูขาย
เอาคือเฮ็ดดีแท้
เพียงนี้ไม่มีหมูขาย เอา ค่ะ หมูออกลูกไม่ทัน
คือเฮ็ดดีแท้จังซี่ อันนั้นก็
หาคนมาส่อง
อันนั้นก็เป็นน้องโฟร์ค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
แน่ น้องโฟร์ของเราพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นพี่เมย์สุภาพรค่ะ นางเอกของเฮาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็นางเอกด้วยค่ะ
แม่รู้จังได
อันนั้นแม่พญา
ยามเว้นเฮาก็สิแบบนี้เนี่ย
ขี้ขาจะเป็นแม่พญาขี้ขา
อย่า โอ้ย อย่าว่าจังซั่น มันน่าเกลียด ต้องเอิ้นไทยๆ ตัวเนาะ
อะไร
อุจจาระสังหาร
ขี้ขา อ๋อ
เอามาคืองัวเฒ่าออกคอกแกนะครับพี่น้อง
วันนี้เฮาใส่เวทีเต็มนะจ๊ะ แคทวอล์กลงพอ
บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับ
เตรียมแบบไหนเนี่ย
ฮะ ฮะ
แม่เมียพาไปยก
เอากะเตรียมของเตรียมหยังนี่ละ แต่ก็เป็นหลังเวทีเฮาค่ะพี่น้อง ฟ้ากะ
อะไรไปเที่ยว
ครึมๆ ครับพี่น้องค่ะ แต่บ่รู้ว่าสิตกบ่นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ไปเบิ่งใต้เวทีกันค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้ชมจักล้านแล้วเนี่ย
โอ้ 15 พ่อ 15 ล้าน กำลังจัดชุดนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ลิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเต้นไหมคะ
มาสมัครแดนเซอร์ใหม่ค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อ๋อ ฝากแต่เนื้อตัวไม่ฝากเนาะ
ฝากหมดค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องบายันค่ะ ทำอะไรคะ
หาทุกที
ตากสุด สุดเน่าหลาย
เอาตื่นนอนไปนั่น คือส่ง คือจังคนบ่ตื่นแท้ ครับพี่น้องคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง เตรียมงานเตรียมการครับพี่น้องคะ มื้อแลงเต้ยโสตายครับพี่น้อง นะคะ นี่ก็เป็นชุดของเฮาครับพี่น้อง เตรียมชุดเตรียมหยัง นะคะ ข้างบนก็เป็นรถลัง รถขนของครับพี่น้อง ขนชุด กะเทยไปไสเบิด กะเทย กะเทยไปไสเบิด
อีหลี บ่ พี่น้องเบิ่งอ่ะ น้องสาวแอน อรดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แฝดคือแฝดเด้อนี่พี่น้อง แฝดคนละฝา แต่ละคือฝี
เมียพี่อาร์ต
เอาไปยังพูดใหม่หรอ
หวี อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พูดอะไรออกไป อาร์ตใส่ อาร์ตใส่
ไม่ใช่
อันนั้นก็ นี่กับพี่เอกครับพี่น้อง โอ๊ย
เอาไหม เอาไหม
เอา
พี่เอกนะคะ แดนชายแท้ของเรานะคะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวนี้สิตั้งก็
พูดรอพี่ข้าวอยู่
นะครับพี่น้องครับ คุณกะเทยก็กินข้าวอยู่พุ่น
พูดพี่ป่าพูด
พี่น้องกะเทยกินข้าวอยู่พุ่น
อีว่าดัง นับเลข
เล่นมองนี้มันแบบ
นะครับ หัวเราะ
ว่าย่างไปใกล้กันอันนั้นน่ะ
พี่ทิวระวังผึ้งนะ อันนี้ก็เป็นของที่เขามานอนค่ะพี่น้อง บรรยากาศมานอนค่ะ หมอลำก็สิอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยพี่น้อง พุ่น อู้ อยู่ในป่าพุ่น อยู่ข้างสระน้ำเด้อพี่น้อง อยู่ข้างสระน้ำค่ะ นี่ก็เป็นรถบัสของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ อยู่ข้างสระน้ำเลยค่ะพี่น้อง มันเป็นไอ้หยังเกาะ ขึ้นหยังเกาะ สวนสาธารณะนะคะ หนองหวายของเรา นะคะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นะคะ มื้อแลงค่ะพี่น้อง เต้ยโสตายแน่นอนค่ะพี่น้อง เต้ยโสตายแน่ๆ นอนแน่นอนค่ะ นะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ ย่างไปย่างมาอยู่ล่ะพี่น้อง บ่มีเนาะหม่อง กะเทยจักว่าไปไสหมด นะคะ
คือถ้าจะลงแต่ข้างบนลงไปลำ
นี่น้องนัทค่ะ
ออกข้างเลย บ่ต้องวน บ่ต้องวน
โอ้ย นี่ยังมาบ่ายมันยังเหลือหน่อย
ไปข้างร้านเพชร
น้องอันค่ะ
ยังบ่จบเหรอคะนี่ เออ
หัวแต่ถ่าย
ประมาณ ถ่ายฉันประมาณ 20
ถ่าย ถ่ายเก็บบรรยากาศหลังฮ้านเฮา เตรียมการเตรียมงานเนาะพี่น้อง
โอ๊ย คืนกล้องสู จะฟ้าวถ่าย
ทั้งหมดก็เป็นทีมครูฝึกของเรานะคะ ทีมครูฝึกของเราค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศคร่าวๆค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิถ่ายเก็บบรรยากาศภายในงาน ถ่ายเก็บบรรยากาศแดนเซอร์ของเฮาค่ะพี่น้อง กับการแต่งหน้าแต่งตาแต่ละคนว่าเป็นจั่งใด ออกมาแบบใดครับพี่น้องนะคะ แล้วพ้อกันต่อคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับแหล่ ซวดลวดเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ